เราจะรู้เลยว่าทำไมกรุงเทพเวลาที่ฝนมันตกปุ๊บนะครับฝนตกทีไรเนี่ยก็ หนีไม่พ้นน้ำท่วมทุกที แป๊บแป๊บท่วมแป๊บแป๊บท่วม มันเป็นเพราะอะไรกันแน่นะครับมันเป็นเพราะอะไรกันแน่นะครับผมเริ่มต้นแบบนี้ใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนมากๆนะครับโอเคครับ ผมเล่าแบบนี้ก่อนว่า เอาลักษณะทางกายภาพของกรุงเทพก่อนนะ กรุงเทพเรามี50เขตเนี่ยลักษณะทางกายภาพเนี่ยมีประชากรสักเกือบ10ล้านคนนี่นะครับ กายภาพเนี่ยกรุงเทพเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ กรุงเทพมหานครเมืองฟ้าอมรของเราเนี่ยมันเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำต่ำมากครับต่ำมาก ต่ำมาก แล้ว เป็นจุดหนึ่งที่ติดกับทะเลอีกต่างหาก นะครับต่ำมากแล้วก็ติดกับพื้นที่อ่าวไทยติดกับทะเลนะครับเป็นพื้นที่ต่ำพื้นที่ลุ่มต่ำแบบนี้ มันก็เป็นจุดหนึ่งที่เพื่อนๆนึกภาพตามว่าเหมือนเป็นแอ่งกระทะลงไปอย่างเงี้ย เนี่ยครับพื้นที่กรุงเทพนะผมไม่มีไวท์บอร์ดมันเป็นแอ่งกระทะลงไปแบบเนี้ย ต่ำลงไปแบบเนี้ยต่ำกว่าพื้นที่ภาคเหนือต่ำกว่าพื้นที่ภาคอีสานต่ำไป แล้วในความต่ำของมันนี่นะครับในความลุ่มต่ำของมันเนี่ยมันมีต่ำเป็นห้วงๆอีกนะ นึกออกไหมฮะเนี่ยมันต่ำลงมาลาดต่ำลงมาอย่างนี้นะครับแล้วในต่ำของมันมันมีเป็นห้วงๆอย่างนี้อีกเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นพื้นที่รับลุ่มต่ำแบบนี้อีก เนี่ยเบื้องต้นคือนี่คือลักษณะทางกายภาพของกรุงเทพมหานคร เนี่ยคือนี่คือกรุงเทพเมืองฟ้ามอนบ้านเราเนี่ยอันนี้คือจุดแรกนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่า พื้นที่ลุ่มต่ำแบบนี้เวลาที่ เรารู้กันดีใช่ไหมครับว่าแม่น้ำเจ้าพระยาเราเนี่ยปากทางเขาไหลออกสู่ทะเลออกสู่อ่าวไทยใช่ไหมทำไมที่ผมบอกพื้นที่ลุ่มต่ำมันสะท้อนได้จากอะไรครับเวลาที่น้ำมันหนุนขึ้นมาจากน้ำทะเลอ่ะ มักจะล้นตลิ่งเสมอ มันเลยต้องมีการคันกั้นน้ำเห็นไหมครับใครที่อยู่ริมใครที่อยู่แถวแถวคลองสานใครที่อยู่แถวแถวสะพานพระราม7เราจะเห็นมีคันกั้นน้ำเห็นไหมครับที่เขาทำมาเมื่อสัก10ปีเนี้ย เป็นคันกั้นน้ำสูงสัก10โทษกี่เมตรอ่ะ4-5 เมตรนะครับนั่นน่ะเป็นคันกั้นน้ำเพราะว่าน้ำมันล้นตลิ่ง โอเคผมบอกหนึ่งนะค่อยๆทวนกันไปนะครับกรุงเทพเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ ต่ำมากครับต่ำมากแล้วต่ำชนิดที่ว่ามีต่ำลงไปอีกในบางจุดด้วยมันเป็นแบบนี้นะครับทีนี้ ถามต่อว่า นอกเหนือจากพื้นที่ลุ่มต่ำแล้วเนี่ยคำถามต่อไปคือว่าแล้วไอ้ที่บอกว่ากรุงเทพน้ำท่วมน้ำท่วมน้ำท่วมเพราะว่าพื้นที่ลุ่มต่ำเนี่ย มันรับน้ำจากไหน ลำพังฝนตกอย่างเดียวน้ำท่วมไหม ผมเล่าแบบนี้ครับว่ากรุงเทพมหานครเราเนี่ยนะครับรับน้ำจาก3เส้นทางหลักๆรับน้ำจาก3เส้นทางหลักๆนะครับค่อยๆไปนะครับหนึ่งนะ กรุงเทพเนี่ยรับจากน้ำเหนือ รับน้ำจากทางเหนือจำได้ไหมครับผมยกตัวอย่างง่ายๆนะ ตอนมหาอุทกภัยเมื่อปี54ครับน้ำท่วมใหญ่เมื่อปี54เนี่ยใครที่อยู่ภาคเหนือคงจำกันได้นะครับใครที่อยู่ภาคอีสานคงจำกันได้นะครับแนทสวัสดีครับแนทครับน้องแนท นักข่าวกีฬาผู้ประกาศข่าวกีฬาคนเก่งน้องแนทสวัสดีครับขอบคุณมากครับแนทครับ แนทขอบคุณมากนะครับ เป็นแฟนผมเป็นแฟนของน้องแนทจากอดีตนักข่าวกีฬาช่อง9นะครับตอนนี้น้องแนทมาทำเพจส่วนตัวดูบอลกับแนทแล้วก็จัดอยู่ที่ FM 99 ด้วยผมฟังแทบจะทุกครั้งนะแนทขอบคุณมากๆนะครับโอเคขออนุญาตเล่าต่อนะครับ กรุงเทพเนี่ยรับน้ำจาก3จุดด้วยกันนะจุดแรกคือรับน้ำเหนือครับผมยกตัวอย่างง่ายๆเพื่อนๆนึกภาพไอ้ตอนช่วงมหาอุทกภัยปี54ครับ เราในฐานะกรุงเทพเนี่ยเรารับน้ำมาจากภาคเหนือเห็นไหมไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นไหมมันรับน้ำสะสมมาเรื่อยๆมาตั้งแต่ภาคเหนือใช่ไหมครับปิงวังยมน่านนะครับเข้ามาสู่เจ้าพระยาตอนบนแถวๆนครสวรรค์สุโขทัยเห็นไหมฮะเสร็จปุ๊บไล่มาเรื่อยๆน้ำมันสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเฮ้ยมันมาเรื่อยๆว่ะมันมาเรื่อยๆมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็กลายเป็นว่า พอมาถึงพื้นที่ของภาคกลางตอนกลางมันเริ่มท่วมหนักเรื่อยๆฝนลงต่างหากนะครับและพอมาถึงพื้นที่ของภาคกลางมาในผ่านมาในพื้นที่อยุธยาใช่ไหมฮะเนี่ยนะมานครสวรรค์มาแถว สุพรรณมาแถว มาปทุมธานีเนี่ย สุดท้ายน้ำจากปทุมธานีเข้ากรุงเทพ แล้วจำได้ไหมครับปีกกรุงเทพนี่คือเส้นตรงกลางนะปีกกรุงเทพฝ้าตะวันตกกับปีกกรุงเทพฝ้าตะวันออกเละตุ้มเป๊ะทั้งคู่เลยครับ น้ำท่วมทั้งคู่ครับท่วมทั้งคู่เลยนะครับทั้งฝั่งตะวันตกเองเละตุ้มเป๊ะไปทั้งหมดครับฝั่ง ตะวันตกฮะฝั่งนนทบุรีเนี่ยฝั่งตะวันออกไปทางฉะเชิงเทราก็เละท่วมหมดคือพูดง่ายๆคือตอนนั้นน้ำมันเอ่อมากระจุยกระจายทั้งหมดเลยมาทุกทิศทุกทางกรุงเทพก็ตกน้ำเหนือไหลบ่ามาแต่หลักๆคือน้ำเหนือตอนนั้นนะเมื่อปี54เนี่ยปรากฏว่าตอนนั้นกรุงเทพเราอ่วมอรไทยคงจำกันได้คงไม่ลืมหรอกครับเพิ่งผ่านมาเมื่อ 8-9 ปีนี้เองนะครับ 8-9 ปีนี้เองคงจำกันได้ดีนะครับ ทีนี้ปรากฏว่า นั่นน่ะคือการรับน้ำเหนือจากจุดหนึ่งจากกรุงเทพรับน้ำเหนือมาทีนี้ พอปี54เนี่ยมันมีการแก้ไขปัญหานี้จุดหนึ่งครับ มันมีคลองอยู่คลองหนึ่งในพื้นที่รังสิตปทุมธานีเป็นคลองตัดแยกผมจำชื่อคลองไม่ได้ขออภัยแถวคลอง6อะครับเป็นคลองตัดแยกที่ปทุมธานีนะเป็นคลองตัดแยกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะแยกน้ำออกไป2ทางฮะ มันจะแยกน้ำ ลุ่มน้ำเจ้าพระยาออกเป็น2ทาง ทางหนึ่งไปออกทางบางปะกง ไปออกทางบางปะกงไปทางฉะเชิงเทรานะครับอีกทางหนึ่งไปลงนู่นครับทางท่าจีนสมุทรสาครเนี่ย สองทางนี้ไปไหนไปแม่น้ำโทษไปอ่าวไทยไปออกอ่าวไทย เนี่ยครับดังนั้นนะครับดังนั้นนะไอจุดหนึ่งที่เรารับน้ำเหนือเราเนี่ยรับน้ำเหนือเนี่ยมันถูกแก้ไขปัญหาไปได้ มากแล้วนะครับพูดง่ายๆคือการที่เราจะเห็นว่าเรารับน้ำเหนือมาจากโอ้โหเหมือนปี54อ่ะและท่วมกระจุยกระจายเนี่ยนะครับแบบนี้เนี่ยมันเป็นไปได้ไหมยังเป็นไปได้อยู่แต่ว่ายากแล้วมันต้องเป็นเรียกว่าพายุมาติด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 กันนะครับน้ำเหนือมาติดติดติดกันแบบนี้ เพราะว่ามันมีทางระบายแล้วพอมาถึงปทุมธานีมันแยกออก2ปีกครับมันแยกออกปีกไปทางสมุทรสาครนะฮะไปแยกไปลงแม่น้ำท่าจีนเนาะแล้วก็แยกอีกปีกไปทาง ฉะเชิงเทราไปออกที่ทางด้านของบางปะกงแล้วก็ลงสู่อ่าวไทย ตัวที่เข้ากรุงเทพก็เหลือน้อยถ้าท่วมก็ท่วมเล็กน้อยดังนั้นตัดเรื่องน้ำเหนือออกไปก่อนตัดเรื่องน้ำเหนือออกไปก่อนนะครับ2นะครับการรับน้ำเนี่ยมาจากน้ำทะเลหนุนครับอย่างที่ผมบอกไปว่ากรุงเทพเราติดทะเล กรุงเทพเราติดทะเลบางขุนเทียนเนี่ยเราโดนพื้นที่กัดเซาะไปกว่าพื้นที่1กิโลเมตรแล้วนะครับ พื้นที่กัดเซาะเนี่ยและจมลงทะเลเนี่ยประมาณสัก1กิโลเกือบ1กิโลเมตรได้แล้วนะครับในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมาผมเช็คล่าสุดเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยพื้นที่เวลาน้ำทะเลหนุนเนี่ยกรุงเทพติดทะเลน้ำทะเลหนุนเสร็จปุ๊บเจ้าพระยาหนุนสูงปั๊บน้ำล้นตลิ่ง น้ำก็ล้นตลิ่งเห็นไหมเราก็จะมีคันกั้นเป็นคันกั้นน้ำในพื้นที่ตรงพระราม7อะ ตามแนวสองขอบของแม่น้ำเจ้าพระยาคงนึกภาพกันออกนะครับใช่ไหมครับแบบนี้เนี่ยฮะอันเนี้ยน้ำที่2คือน้ำล้นตลิ่งน้ำทะเลหนุนที่เกิดขึ้นจากน้ำทะเลหนุน มาถึงห้วงเวลาสำคัญครับที่ผมกำลังจะพูดถึงเนี่ยก็คือ เจ้าน้ำฝนนะฮะ วันนี้สัปดาห์ที่แล้วจนถึงวันนี้ที่เราเผชิญหน้ากับการที่น้ำฝนเวลาฝนตกและน้ำท่วมกันอยู่เนี่ย นี่แหละครับเกิดขึ้นจากปริมาณน้ำฝน ส่วนหนึ่งนะครับน้ำฝนส่วนหนึ่งนะผมบอกเพื่อนๆเล่าสู่ฟังนะครับว่าวันนี้เนี่ยเวลากรุงเทพฝนตกเนี่ยนะครับทุกครั้งวันนี้ตกไหมผมไม่แน่ใจวันนี้ยังไม่ตกแต่พรุ่งนี้เริ่มต้นจะตกเนี่ยนะครับ7 8 9เนี่ยนะ วันนี้ถ้ากรุงเทพฝนตกเกินระดับ60มิลลิเมตรต่อชั่วโมงนะครับย้ำเราจำตัวเลขนี้ไว้เลยนะว่า ศักยภาพในการระบายน้ำของกรุงเทพมหานครนะครับถ้าฝนตกไม่เกิน60มิลลิเมตรต่อชั่วโมงน้ำไม่ท่วมขัง แต่ถ้าฝนตกลงมาเกินกว่า10แตะระดับ60มิลลิเมตรต่อชั่วโมงเมื่อไหร่นะครับน้ำท่วมขังทันที เราจะเห็นน้ำเจิ่งนองน้ำท่วมขังตามถนนหนแห่งทันทีอันนี้คือหลักการขั้นแรกก่อน หนีไม่พ้นครับศักยภาพการระบายน้ำของกรุงเทพมหานครมีแค่นี้จริงๆ60มิลลิเมตรต่อชั่วโมง ถ้ากรมอุตุบอกตกระดับ60มิลลิเมตรสำนักระบายน้ำบอกโอ้โหตอนนี้เกิน60แล้วทำใจท่วมแน่นอนครับท่วมแน่นอน ทีนี้ถามต่อว่าเมื่อเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับ จุดหนึ่งที่เรารับน้ำจากน้ำฝนหนักแบบนี้ แล้วการระบาย ไอ้ระบบที่อยู่พื้นที่กรุงเทพมหานคร50เขตผมเล่าให้คุณผู้ชมเห็นภาพนะฮะ ในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ย นะครับทั้งหมด50เขตเนี่ยนะ ถามว่า เอาแบบบ้านๆเลยว่ากรุงเทพมีวิธีการระบายน้ำยังไงนะครับเวลาที่ฝนตกน้ำท่วม เวลาฝนตกน้ำท่วมนะ เอาแบบชาวบ้านเลยง่ายๆเลย1ระบบท่อระบายน้ำเดี๋ยวผมลงลึกให้ ระบบท่อระบายน้ำท่อระบายน้ำไปไหนครับท่อระบายน้ำไปคูคลองครับไปคลองครับ คลองเสร็จปั๊บไปไหนครับคลองเสร็จปุ๊บไปแม่น้ำเจ้าพระยาครับ แม่น้ำเจ้าพระยาไปไหนครับไปอ่าวไทยครับเอาทะเลครับเนี่ยหลักการระบายน้ำ โทษนะโคตรง่ายเลยของกรุงเทพแต่ทำไมมันเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมลงลึกให้ฟังย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับว่า ตัวของกรุงเทพมหานครนั้นมีการระบายน้ำคือ1ระบบท่อระบายน้ำด้านล่างด้านถนนล่างตึกของเราเนี่ย ด้านล่างถนนเนี่ยระบบท่อระบายน้ำแล้วไปต่อที่คูคลองนะครับแล้วไปต่อที่แม่น้ำเจ้าพระยาครับและแม่น้ำเจ้าพระยาก็ระบายออกสู่อ่าวไทยเนี่ยระบบมันเป็นแบบนี้เพียงแต่ว่าถามว่าเครื่องไม้เครื่องมือพอไหมไม่พอครับตัวเส้นทางการเชื่อมเนี่ยมันต้องมีอีกจุดหนึ่งมันมีทั้งสถานีสูบน้ำเพราะอย่างที่ผมบอกไปว่ากรุงเทพมันเป็นทางกายภาพมันเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำจุดไหนที่มันต่ำเช่นตรงบางซื่อเช่นตรงรัชดาที่มันต่ำๆตรงเนี้ยตรงรัชดาเนี่ยพื้นที่ต่ำเนี่ยมันจะต้องมีสถานีสูบน้ำ นะครับมาช่วยคือลำพังคือไอตัวท่อครั้งเดียวเนี่ยท่ออย่างเดียวมันยากมันเอ่อล้นนะครับมีสถานีสูบน้ำมีอะไรอีกครับมีอะไรครับมีประตูระบายน้ำมันต้องเปิดปิดให้เหมาะสมเหมาะควรกันในคลองต่างๆเห็นไหมครับมีอะไรอีกครับมีตัวที่เขาเรียกว่าเป็นแก้มลิง ไอตัวที่เขาเรียกว่าแก้มลิงเนี่ยถามว่ามีทำไมเป็นตัวชะลอครับ พูดง่ายๆคือไปที่พักน้ำนะ ไปเป็นที่พักน้ำ อย่าให้น้ำเข้าสู่ระบบการระบายน้ำเร็วเกินไปเพราะถ้าเร็วเกินไปเสร็จปุ๊บมันก็จะเอ่อล้นขึ้นมา ไอระบบการระบายมันก็จะเอ่อล้นขึ้นมาอีก บางครั้งต้องปล่อยให้ถนนเอ่อล้นไปก่อนแล้วไปพักไว้ที่แก้มลิงก่อนนึกออกไหมครับถ้าเข้าท่อไม่ทันโทษถ้าลงคลองไม่ทันต้องพักแก้มลิงฮะถ้าลงแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ทันต้องพักแก้มลิงแบบนี้แล้วเดี๋ยวค่อยๆระบายออกมานี่คือแก้มลิงมีหลายจุดด้วยกันนะครับมีหลายจุดด้วยกันชัดๆน่าจะเป็นตรงแถวๆสมุทรปราการนะครับพื้นที่ตรงใกล้ๆสมุทรปราการตรงนั้นนะครับเนี่ยมีแก้มลิงก็มีอีกครับอุโมงค์ยักษ์ อุโมงค์มี2แบบนะมีอุโมงค์ระบายน้ำกับอุโมงค์ระบายน้ำขนาดยักษ์ขนาดยักษ์ตอนนี้มีอยู่4แห่งกำลังสร้างเพิ่มอีกแต่ทั้งหมดทั้งปวงมีประมาณสัก7แห่งได้ นะครับเอาเป็นว่ามี7แห่งแล้วกันอุโมงค์ระบายน้ำเนี่ยนะครับถามว่าทำอะไรครับระบายตามปกติไม่พอ คอนเซ็ปต์ง่ายๆของอุโมงค์ก็คือเร่งระบายน้ำในท่อเนี่ยในคลองเนี่ยไปสู่แม่น้ำเจ้าพระยาซะ ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ คอนเซ็ปต์มันเป็นแบบนี้ คอนเซ็ปต์ง่ายๆเป็นแบบนี้เลยแต่ถามว่าอันนี้ผมเล่าให้ฟังนะครับว่า ผมมีโอกาสคุยกับนักวิศวกรหลายท่านแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญเรื่องของระบบใต้ดินหลายคนเนี่ยเขาพูดตรงกันว่า เนื่องด้วยว่าปัญหาหลักที่สุดให้เราเปรียบเหมือนเป็นร่างกายของเราเหมือนเป็นร่างกายของเราแบบนี้นะครับ ไอตัวท่อระบายน้ำที่อยู่ใต้ดินเนี่ยใต้ถนนเนี่ยนะ เพื่อนๆเชื่อไหมครับคุณผู้ชมเชื่อไหมว่ามันมีความยาว ในระดับแตะ 6,000 กิโลเมตรเลยนะครับ ที่อยู่ใต้ดินเนี่ย 6,000 กิโลเมตร 1 คือ 6,000 กิโลเมตรแล้ว 2 คือมันสร้างมาเมื่อประมาณ30วางระบบล่าสุดเนี่ยประมาณ 30-40 ปีที่แล้วที่ผ่านมา ดูความเก่าของมันนะครับ3คือ ความกว้างของท่อเขาเรียกอะไรเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยมันประมาณ1ฟุตเท่านั้นเอง30เซนติเมตรเนี่ยประมาณเนี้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 ย ประมาณเนี้ย นะครับนี่คือท่อระบายน้ำของกรุงเทพมหานคร ประมาณเนี้ยนะครับ30กิโลเมตรโทษ30เซนติเมตรก็คือ1ไม้บรรทัดเนี่ยครับ แล้วสร้างมาขนาดนี้ แล้ว ก็เก่าขนาดนี้นะครับแล้วความกว้างก็มีแค่เนี้ย1ฟุต1ไม้บรรทัดเนี่ยนะครับ นี่คือปัญหาหนึ่งความเก่าสภาพที่มันเก่า2คือขยะมันไปอุดตันนะ จริงๆครับขยะมันไปอุดตันจริงๆขยะมันไปอุดตันจริงๆ ขยะไปอุดตันและอีกปัญหาหนึ่งก็คือว่าการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานโครงสร้างสาธารณูปโภคพื้นฐานต่างๆรถไฟฟ้าโครงสร้างขนาดใหญ่นู่นนั่นเนี่ยเวลาในการก่อสร้างเสร็จปุ๊บเนี่ยมันไปกีดขวางหมดเลย มันก็จะไปกีดขวางหมดเลย เนี่ยนะครับเนี่ยนะฮะไอ้ที่เราด่ากันอุโมงค์นะนั่นส่วนหนึ่งแต่ว่าไอ้ต้นตอปัญหาหลักจริงๆเนี่ยที่เขาเรียกว่ามันเป็นเส้นเลือดฝอยของคนกรุง ระบบการระบายน้ำของชาวกรุงเทพเป็นเหมือนเส้นเลือดฝอยยิบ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 ย่อยๆหมดเนี่ย มันคือเรื่องของระบบระบายน้ำเรื่องท่อระบายน้ำครับ นี่เป็นปัญหาหลัก เนี่ยเป็นปัญหาหลักจริงๆพูดได้ง่ายครับ ใน 6,000 กิโลเมตรของท่อระบายน้ำเนี่ย น้ำมันไม่สามารถโฟลว์ลงไปได้ น้ำมันโฟลว์ลงไปไม่ได้อันเนื่องมาจากปัญหา 3-4 เรื่องที่ผมบอก 1 มันแคบเมื่อก่อนประชากรในกรุงเทพไม่ได้เยอะขนาดนี้ แล้วรับน้ำจากน้ำฝนไม่เพียงพอนะครับรับน้ำโดยตรงจากสาธารณูปโภคด้วยเช่นไอ้น้ำที่เราใช้น้ำสงน้ำเสียน้ำนู่นนั่นนี่การระบายน้ำมันผสมลงไปด้วยนะครับ มันรับน้ำสองทางคนมากขึ้นท่อน้ำเท่าเดิมขนาดเท่าเดิมพยายามจะขยายไปใหม่ขยายไม่ได้มากครับเพราะมันอยู่คือพูดง่ายคือเอางี้ผมถามผมเล่าให้ฟังผมคุยกับท่านรองผู้ว่ากทมคนหนึ่งนะแกบอกอยากรื้อระบบทั้งหมดแต่รื้อไม่ได้ถ้ารื้อเสร็จถ้ารื้อนะครับถ้ารื้อไอ้ 6,000 กิโลเมตรเนี่ย คนกรุงทำอะไรไม่ได้เลยฮะ เละตุ้มเป๊ะยิ่งกว่าสร้างรถไฟฟ้าอีกให้เรานึกภาพตามนะรื้อระบบข้างล่างอ่ะรื้อระบบข้างล่างมันรื้อยาก เขาก็เลยใช้วิธีการไงรู้ไหมครับขุดลอกท่อบ้างนะครับลอกท่อนู่นนั่นนี่บ้าง เนี้ยทำอย่างเงี้ยอยู่เป็นปีจ้างจากกรมราชทัณฑ์บ้างนะครับ กลุ่มผู้ต้องขังเด็ดขาดบ้างกลุ่มนักโทษเด็ดขาดบ้างให้มาลอกท่อน้ำนู่นนั่นนี่บ้างที่เราจะเห็นกันเป็นประจำทุกปีก็จะมีงบประมาณส่วนนี้เนี่ยนะทำได้แค่นั้น ทำได้แค่นั้นจริงๆนะครับทำได้แค่นั้นแล้วก็ดูปัญหาเรื่องของขยะไป ทีเนี้ยอย่างที่บอกว่า เราเนี่ยที่ผ่านมาเราพูดตรงๆนะเรามักจะด่าไปที่ไอ้อุโมงค์ยักษ์ไม่มีกุญแจไม่มีกุญแจที่ปรากฏเป็นข่าวเก่าเมื่อสักปี2ปีนู้นเนี่ยอุโมงค์ยักษ์ไม่มีกุญแจจำได้ไหมฮะ มันก็ไม่ดีมันก็เป็นเรื่องจริงนั่นแหละเพียงแต่ว่าผู้เชี่ยวชาญหลายคนแหล่งข่าวหลายคนบอกผมตรงกันว่าเขาโฟกัสผิดจุด เขาต้องไปดูไอ้ยิบย่อยไอ้ตัวที่เป็นแตกระแหงไอ้ตัวที่เป็นเส้นเลือดฝอยตรงนี้ก่อนเนี่ย ภายใต้ถนนของเราเนี่ยเขาต้องไปดูก่อนว่าให้มัน flow ให้มัน flow นะครับให้มัน flow เสร็จปุ๊บพอตรงนี้ flow เสร็จปุ๊บเนี่ยนะคุณแก้ปัญหาเรื่องขยะได้คุณแก้ปัญหาเรื่องท่ออุดตันได้คุณแก้ปัญหาเรื่องการกีดขวางทางน้ำได้เสร็จคุณไปดูต่อครับคุณก็มาดูต่อว่าคุณไปขุดลอกคูคลองต่อเพราะไอ้ท่อน้ำมันจะไปต่อที่คูคลอง เห็นไหมคุณก็ทำต่อเนื่องเป็นคูคลองตรงนี้คุณต้องไปขุดลอกให้มันโฟลว์ขยงขยะต้องเอาออกให้หมด จาก ท่อน้ำระบายน้ำใต้ดินมาที่คูคลองนะครับคูคลองเสร็จปุ๊บเนี่ยเมื่อน้ำส่วนหนึ่งมันต้องไปพักที่ไอตัว อุโมงค์นะครับไออุโมงค์เนี่ยมันจะคืออุโมงค์ถ้ามันมีปัญหามันจะมีปัญหาเพียงแค่เชิงเทคนิคเท่านั้น อุโมงค์มันทำหน้าที่รองรับน้ำไงฮะนึกออกไหมครับไอตัวมันไม่ได้มีปัญหาหรอกถ้ามันมีปัญหามันมีปัญหาเชิงเทคนิคเพียงแต่ว่ามันเป็นปัญหาคือไอ้น้ำกว่าไอ้ต้นทางไอ้เส้นเลือดฝอยอ่ะไอ้ต้นทางอ่ะกว่าที่มันจะเดินทางไปถึงไอ้อุโมงค์ยักษ์เนี่ยมันไปยากไปยากไปเย็นเหลือเกินมันไปยากมากมันตันนะครับมันไม่ไปอ่ะตอนนี้อุโมงค์มันก็เปิดรอเฉยๆดิครับมันก็เปิดรอเฉยๆน้ำมันก็ไม่มี กูก็ไม่รู้จะระบายอะไรไปสู่แม่น้ำเจ้าพระยาได้ออกไหมนี่ผมญาติพูดภาษาชาวบ้านนะเนี่ย ต้นทางไอ้ต้นทางมันเป็นปัญหาครับไอ้ต้นทางกับกลางทางอ่ะมันเป็นปัญหา เนี่ยตรงเนี้ยแหล่งข่าวหลายคนบอกตรงกันผู้ช่วยผมคุยกับทีมกรุ๊ปผมคุยกับทางอาจารย์ชวลิตหลายครั้งมากๆจากทีมกรุ๊ปพูดตรงกันว่า ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมถึงมันต้องไปด้วยกันทั้งระบบแบบนี้ รอกท่อ ทำให้มันโฟลว์ใน 6,000 กิโลเมตรไม่รู้แหละจะปรับปรุงจะยังไงก็ตามทีก็ต้องทำนะครับเพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นน่ะเส้นเลือดฝอยเรามันไม่เดินนะแล้วก็มาเส้นเลือดใหญ่เส้นเลือดใหญ่ตรงคูคลองหนองบึงใช่ไหมคูคลองหนองบึงแล้วก็มาตัวที่เป็นอุโมงค์ยักษ์แล้วก็ระบายสู่แม่น้ำเจ้าพระยาถ้าตัวต้นทางมันโฟลว์ได้มันก็จะโฟลว์ เนี่ยครับไอกระบวนการที่เกิดขึ้นในแนวทางในการแก้ไขปัญหาเรื่องของน้ำท่วมกรุงเทพที่มันซ้ำซากแบบนี้ มันไม่ได้รับการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ12 ปีที่ผ่านมางบประมาณในการแก้น้ำท่วมของกรุงเทพมหานคร 60,000 ล้านบาท 12 ปีนะครับสื่อหลายสื่อคงรายงานไปแล้วปีล่าสุดปีนี้เนี่ยงบประมาณอยู่ที่ประมาณ 6,100 ล้านบาทอยู่ระหว่างแปรยติของสมาชิกสภากรุงเทพมหานครแปรยติคือแก้ไขนะว่าตัดลดลงไปเท่าไหร่อย่างไรอย่างเงี้ย 6,000 ล้านเลยนะครับ 6,000 ล้านเลยก็โดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักแล้ว พรุ่งนี้ตอนเช้าเนี่ยท่านผู้ว่ากทมนะครับแกก็มีนัดกับผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไป ตรวจอุโมงค์แล้วครับ ผมจำไม่ได้ไปกี่จุดจำไม่ได้ละหมายข่าวออกมาแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวดูพวกนี้ว่าแต่ การคาดการณ์ของพวกนี้ท่านก็บอกแล้วโฆษกกทมออกมาบอกแล้วว่า ก็พยายามจะระบายน้ำให้ดีที่สุดเพียงแต่ว่าท่วมแน่ ท่วมแน่ ท่วมแน่ครับท่วมแน่ท่วมแน่อันนี้จึงเป็นเรื่องที่อยากจะมาเล่าสู่ฟังคงมองเห็นภาพแล้วเนี่ยว่าทำไมกรุงเทพเนี่ย ถึงรับน้ำจากจุดไหนแล้วทำไมถึงท่วมนะครับแล้วทำไมท่วมซ้ำซากถึงแก้ปัญหาไม่ได้สักทีหนึ่งเพราะไอ้ต้นทาง ต้นทางอย่างตัวที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ท่อข้างล่างที่ยาวกว่า 6,000 กิโลเมตรเนี่ย มันไม่สามารถจะน้ำจะโฟลว์ไปได้ตลอดเวลามันก็เลยกลายเป็นปัญหาหนักแบบนี้นั่นเองนะครับเนี่ยมาเล่าสู่มันสัก 10-15 นาทีนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับพี่จ๋องจงคงบอกว่าผู้ว่ากทมก็คือผู้ว่าอัศวินขวัญเมืองนะครับสวัสดีพี่ซีอาสาลีครับ <laughs> พี่สาธิตบอกท่อปัสสาวะเลยครับผู้ว่ากทม อุโมงค์น้ำมันจะดันกลับมาหรือไม่ถ้ามันเจ๊งนะครับคุณจุลา ผู้ภูมิใจให้บอกคนทำงาน อิ่มสบายท้องอ่ะพี่ว่าพี่ระวีพระพัฒสอนนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับเล่าสู่กำลังให้เพื่อนๆทุกคนนะครับได้รับทราบกันนะครับ โอเค ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณสั้นๆนะครับขอบคุณทุกคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เจอกันเอาชัดคืนนี้ครับ 4 ทุ่มครึ่งครับสวัสดีครับ